สวัสดีค่ะ คลิปนี้นะคะ พี่อุ๋ยจะมาดู เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นกับ FC คนหนึ่งนะคะ คือเขาบอกว่าโอเคเขาอะเกิดวันที่ 17 พฤศจิกายน แล้วก็มันจะตรงกับวันที่ จันทรุปราคาในวันที่ 16 พฤษภาคมนี้นะคะ ซึ่งมันจะอยู่ในองศาที่ 25 ราศีพิจิกนะคะ ซึ่งก็ตรงกับพระอาทิตย์ของเขาพอดีนะคะ ตามที่วงกลมเอาไว้ ตรงนี้นะคะ นี่นะคะ นี่คือสีเขียวเนี่ยเป็นพระจันทร์ที่อยู่ในวงโคจรในวันนั้นนะคะ วันที่เราดูคือวันที่ 16 มีนาพฤษภาคม แล้ว น้องคนนี้ก็จะมีกลุ่มดาวนะคะ อยู่ใกล้ๆกับพระอาทิตย์เหมือนกัน ซึ่งก็จะมีพลูโต ดาวพุธ แล้วก็อาทิตย์นะคะ ซึ่งปกติแล้วถ้ามี จันทรุปราคามันจะแปลว่าสิ้นสุด กาสุริยุปราคามันแปลว่าเกิดใหม่ เพราะว่าพระจันทร์กับพระอาทิตย์อยู่ด้วยกัน มันเขาเรียกว่า นิวมูน นะคะ แต่เป็น นิวมูน ที่แบบ ชนกันน่ะ มันมักจะ activate เหตุการณ์อะไรบางอย่างนะคะ จริงๆตอนที่เกิดสุริยุปราคาเนี่ย มันก็ได้ ค่อนข้างส่งผลกระทบถึงตัวน้องด้วยเหมือนกันนะคะ แต่ตอนนั้นมันเป็น10 องศา ราศีทอรัส ตอนนั้นมันก็จะไม่ได้โดนอะไรมากในเรือนชะตาที่ 10 ของน้องนะคะ แต่กลางเดือนเนี้ยมันก็ดันโดนกระจุกดาวในเรือนกำเนิดของน้องนะคะ ซึ่งเป็นเรือนชะตาที่ 4 ซึ่งเป็นเรื่องของที่บ้านนะคะ นี้เรามาดูว่าพระอาทิตย์เนี่ยมันหมายความว่าอะไร ในตัวของเจ้าชะตาเองนะ ปกติแล้ว พระอาทิตย์จะหมายถึงตัวตน ตัวเรา ความ อนาคตเรา แล้วก็จุดมุ่งหมายของเรา ความภาคภูมิใจของเรา มันคือสิ่งที่เราเกิดมาแล้วเรารู้สึกว่านี่คือเรานะคะ อันนี้เป็นความหมายทั่วๆไปของพระอาทิตย์ แต่ว่าถ้าดูกับเรื่อง House แล้วเนี่ย พระอาทิตย์เนี่ยก็ยังเป็น เจ้าเรือนของ1ใน12เรือนด้วย ขึ้นอยู่กับว่า Ascendant ของคุณนะ ก็คือขึ้นอยู่กับเวลาเกิดถูกไหม ทีนี้เวลาเกิดของน้องเขาเนี่ยก็คือช่วงที่เป็น Ascendant อยู่ที่ Leo นะคะ อันนี้คือราศีสิงห์ ซึ่งราศีสิงห์เนี่ยเจ้าเรือนของเขาเนี่ยก็คือพระอาทิตย์นะคะ พอดีเลย ซึ่งน้องเนี่ย ซันเนี่ยนอกจากมีความสำคัญในฐานะที่เป็น อนาคตของน้องแล้วยังเป็นตัวน้องอีกด้วย โอเคไหม มีความสำคัญมาก นอกจากนั้นแล้วนะคะ เรือนชะตาที่2 เรือนหนึ่ง เรือนหนึ่งคือในราศีสิงห์นะคะ อยู่ที่2องศา แล้วชะตาที่2เนี่ย คัสมันเนี่ย อยู่ที่29องศาราศีสิงห์ เหมือนกันนะคะ คือเป็นคนที่มี intercept house หมายถึงว่า2บ้านเนี่ย มี2เรือนเนี่ย อยู่ในราศีเดียวกัน ก็คือเรือนชะตาที่1คือ ลีโอ เรือนชะตาที่2ก็ ลีโอ แปลว่าอะไรคะ พระอาทิตย์ของน้องเนี่ยสำคัญคูณ3แล้วนะ โอเคไหม คือเวลาอะไรมาโดนพระอาทิตย์ของน้องเนี่ยค่ะ มันจะเกิด น้องจะรู้สึกมากๆ มีรู้สึกอะ รู้สึกว่า เฮ้ย นี่ชีวิตฉัน โดนคลื่นบางอย่างนะ มากระทบ ทีนี้เวลาจันทรุปราคาเนี่ย ที่พี่บอกว่าสิ้นสุดไม่ได้แปลว่า ไม่ใช่หมายถึงการจบสิ้นนะคะ สิ้นสุดนี่หมายถึงว่า สมมุติเราเคยทำอะไรบางอย่างมาเป็นเวลานานๆ แล้วสิ่งนั้นน่ะ มันก็ต้องเปลี่ยน เช่นถ้าเรามีรูทีนว่าตื่นมาเราต้องไปวิ่ง แล้วก็ค่อยไปอาบน้ำ มันจะถึงเวลาหนึ่งที่ รูทีนแบบนั้นน่ะ มันเป็น shelf life ของมันที่มันต้องหมดอายุไป ใช่ไหมคะ การมี Lunar Eclipse ก็เหมือนกันนะคะ มันเป็นการบ่งบอกว่า อะไรบางอย่างในชีวิตคนเราเนี่ย มันจะถึงเวลาหมดอายุ ซึ่งเราก็มักจะวิตกกังวลกันนะเนาะว่าอะไรหรอแบบใครจะเป็นอะไรหรือเปล่า แล้วโดยเฉพาะมันอยู่ที่บ้านใช่ไหม ดวงอาทิตย์น้องอยู่ที่บ้าน ซึ่งแปลว่าตัวน้องมักจะอยู่ที่บ้าน รายได้น้องก็มาจากที่บ้านนะคะ ทำงานอะไรก็อยู่ที่บ้านหมดนะ เพราะว่าเรือนที่4เนี่ยอัดแน่นเลยนะคะ การที่ Lunar Eclipse เข้ามาพร้อมๆกับ South Node นะคะ มันเป็น Moon กับ South Node มา Conjunct Sun เนี่ย มันจะส่งผลให้กระทบกับเรือนชะตาที่1กับ2ของน้อง ก็แปลว่าตัวเองตัวของคุณเองเนี่ย อาจจะต้องมีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นนะคะ ถ้าสมมติว่า มีแล้วเป็นการเปลี่ยนแปลงที่เราไม่ได้เป็นคนทำให้เปลี่ยนอ่ะ มันเป็นเพราะว่าวัฏจักรชีวิตมันต้องเป็นอย่างนั้น ต้องเปลี่ยนไป ไม่อยากให้คิดว่าเป็นเรื่องของการ สูญเสียเท่านั้นนะคะ การที่บอกว่าสิ้นสุดไม่ใช่สูญเสีย ถึงแม้ว่าหลายๆครั้งสิ้นสุดแปลว่าสูญเสีย ถูกไหม มันแปลว่าเราต้องเสียอะไรบางอย่างที่เราคุ้นเคย แต่มันก็คือเพื่อให้ make room เพื่อให้สิ่งใหม่ๆเข้ามานะคะ นี่คือเหตุผลของการเกิด Lunar กับ Solar Eclipse เพื่อให้บางอย่างสิ้นสุดแล้วบางอย่างใหม่ๆที่ดีกว่าเข้ามาในชีวิตเรานะคะ เพราะฉะนั้น น้องสงสัยว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นเหรอ พี่อุ๋ยบอกได้เพียงแค่ว่า เกิดขึ้นเกี่ยวกับที่บ้าน อาจจะย้ายบ้านนะไหม ย้ายบ้านซื้อบ้านใหม่ เราคิดเรื่องดีๆสิ แล้วแต่ถ้าอยู่บ้านหลังนี้มานานก็อาจจะมีบางอย่างที่ทำให้เราอาจจะต้องย้ายบ้านนิดนึง แบบย้ายที่อยู่นะคะ โดยที่ตัวน้องเองด้วยเนี่ยจะต้องเปลี่ยน เพราะว่ามันกระทบเรือนหนึ่ง แล้วเรือนสองก็คือรายได้ เพราะฉะนั้น เนี่ยพี่อุ๋ยบอกว่า หนึ่ง first กับ second lord เนี่ยโดนกระทบนะคะ อาจจะมีการ ได้งานใหม่ได้รายได้ใหม่จบกับงานเดิม หมายถึงว่างานส่งไปแล้วล่ะ แล้วมีลูกค้าใหม่ส่งมา แต่ลูกค้าเดิมก็จะไม่กลับมาหาเราแล้ว เนื่องจากว่าพอมันเกิดสุริยุปราคาหรือจันทรุปราคา มันเขาเรียกว่า eclipse eclipse มันคือหายไปจากชีวิต แล้วเราก็แบบบางทีเรายังไม่พร้อมที่จะให้มันหายไป แต่มันก็ต้องจำเป็นต้องหายไป เพราะว่ามันอย่างที่บอกเนาะ shelf life ของมัน มันหมดอายุของมันแล้วอะนะคะ แต่ว่าอย่ากังวลไปนะคะ มันแลดูอุ๊ยใหญ่โตยิ่งใหญ่เกี่ยวกับฉันเลยเหรอ ฉันโดยตรง นอกจากนี้นะคะ มีข่าวดี2เรื่องที่พี่อุ๋ยอยากจะบอก แต่ว่าพี่อุ๋ยจะบอก ข่าวที่แบบว่าไม่น่าฟังก่อนละกันนะ คนเราอยากจะฟังข่าวร้ายก่อน <laughs> ไม่เชิงข่าวร้ายหรอก ก็คือ ตัวน้องเองเนี่ย จริงๆแล้วมีดาวเสาร์นะคะ มาสแควร์ อยู่ระยะหนึ่งแล้วล่ะ เวลาทรานสิตดาวนี่คือดาวเสาร์เนาะ ดาวเสาร์อยู่ใน 24 องศาราศีกุมนะคะ ซึ่งเป็นราศี fix ตัวน้องเองเนี่ยเป็นราศี fix เช่นเดียวกัน แต่เป็นราศี Scorpio หรือว่าพิจิกนะคะ มันเวลาเสาร์มา square Sun เนี่ย มันจะทำให้เรา หงุดหงิด ทำอะไรก็ลำบาก อยากจะทำอะไรก็ทำไม่ได้ อยากจะทำอะไร อยากจะเป็นอะไร หรืออยาก สมมติว่าลูกค้าจะต้องโอนเงินมาให้อะ ค่าจ้างเนี่ย ไม่โอนสักที นานจังเลย เนี่ยค่ะ มันจะเป็นมาระยะหนึ่งละ แล้ว อาจการรอคอยเนี่ยมันอาจจะจบลงก็ได้นะ เงินก็อาจจะมา มันลำบาก คือเวลามีดาวเสาร์เข้ามาเกี่ยวข้องกับใน configuration เนี้ยค่ะ ก็คือ Sun opposite Moon โอเคไหม นี่คือ Sun opposite Moon แล้วเสาร์เนี่ย Saturn เนี่ยมาอยู่ตรงกลางพอดี นะคะ เขาเรียกว่า T square เนี่ยมันเป็นตัว T กับหัวเห็นไหม T square ก็คือว่า เสาอยู่ตรงจุดกึ่งกลางของ Sun กับ Moon ซึ่ง Sun กับ Moon ก็คือ จุดรวมกันของ ร่างกายและจิตใจนะคะ ทีนี้ระหว่างร่างกายกับจิตใจ ของเราเนี่ย เวลามีอะไรมีอยู่ตรงกลาง ซึ่งมันเป็นทรานสิต เข้าใจ นะหน่อยนะว่ามันไม่ใช่แบบเกิดมาพร้อมกับอันนี้ มันแค่ทรานสิต ทรานสิตมันจะสั้นๆ ทรานสิตเนี่ย หลับไปฝันตื่นมา มันก็หายแล้วนะคะ แต่ในช่วงนั้นนะน้องจะมีทรานสิตนี้ก็คือว่ามีความลำบาก มีความช้า มีความรอนาน แล้วพี่อุ๋ยบอกอะไร พี่อุ๋ยไหนบอกว่าจะจบไง สมมติว่าใช่ โปรเจกต์จบ โปรเจกต์จบ งานจบ ลูกค้าบอกโอเค รอสักพักนะ เพราะช่วงเนี้ย มีปัญหาด้านการเงิน เนี่ยแหละค่ะ คุณดาวเสาร์เขาก็จะมา delay เกิดการ delay กับสิ่งที่น้องจะได้ เนาะ แล้วน้องก็คิดว่าเมื่อไหร่มันจะให้ <laughs> เงินฉันสักทีอะไรเงี้ย แต่ว่าตามจากดูจากดาวทรานสิตอื่นๆแล้วนะคะ มีดาวมาช่วยค่ะ แล้วก็นี่ก็คือข่าวดีที่จะบอกนะคะ ก็คือในช่วงนั้นนะคะ มีทรานสิตจูปิเตอร์เนี่ยเข้าไปสู่ราศีเมษนะคะ ซึ่งเป็นราศีแห่งการเริ่มต้นใหม่เนาะ จูปิเตอร์เข้า Aries ปุ๊บเข้าไปทำไงคะ เจอชนปากันแหมกับ Mars ของน้องพอดีเลยค่ะ Mars ก็คือดาวอังคาร ซึ่งดาวอังคารของน้องเนี่ย ปกติเนี่ยจะมีดาวเสาร์กับยูเรนัสเข้ามา คอยสร้างความแบบ ปวดใจเนาะ เหนี่ยวรั้งแบบ สร้างภาระให้ แต่ว่า นี่แหละค่ะ เป็นโอกาสอันดีที่จูปิเตอร์เขาจะมาช่วยปลดเปลื้องภาระ เพราะฉะนั้นที่บอกว่าเงินอาจจะรอนานหน่อยเนี่ย ตอนช่วงเนี้ยจูปิเตอร์จะเข้าวันที่10 พฤษภาเนี่ยก็มีไม่กี่วันอีก2วันเนาะ เตรียมตัวรับ ศักราชใหม่เกี่ยวกับเรื่องโชคลาภเกี่ยวกับ ดาวอังคารของน้องนะคะ ซึ่งก็เป็นเบอร์4เนาะ อังคารเบอร์4กับเบอร์ อ๋อ อังคารใน Aries มันเป็น intercept มันไม่สามารถโผล่ได้ แต่มันมาโผล่ที่เรือน4แทนนะคะ โอเค เพราะฉะนั้นแสดงว่าสิ่งที่จะต้องจากไปเนี่ย มันจะนำสิ่งใหม่ๆ ดีๆ มาให้ ซึ่ง represent ด้วยจูปิเตอร์ใน Aries นะคะ แล้วจูปิเตอร์เนี่ยเขาจะอยู่ตั้งแต่วันที่ 10 ตุลาเลยนะคะ ไปจนถึงตุลาอะไรละจ๊ะ <laughs> วันที่ 10 พฤษภาคม อ้าว ไปกันใหญ่ป่ะอุ๋ย แล้วไปอยู่อันนี้ทำไม <laughs> เดี๋ยวนะ พี่อุ๋ยไม่รีบค่ะ 10 พฤษภานะคะ ไปจนถึง 27 ตุลา ช่วงนี้นะคะ ถ้าคุณ FC คนนี้อยากทำอะไรเนี่ย เร่งลงมือทำ แต่ต้องหลัง 3 จูนนะ 3 มิถุนายนนะคะ เพราะว่าช่วงนี้มันจะเป็น Mercury Retrograde ในวันเดียวกับที่จูปิเตอร์เข้าราศีเมษพอดีนะคะ อีกหนึ่งข่าวดีนะคะ ก็คือในดวงกำเนิดน้องเนี่ยก็จะมีจูปิเตอร์อยู่ จูปิเตอร์ในดวงกำเนิดน้องเนี่ยนะคะ อยู่ในราศี Gemini 1 องศาปะกันแหมกับ Mercury ที่ เข้าไปอยู่ในวันนั้นพอดีวันที่ 16 นะคะ เข้าไปอยู่ในเจอกันพอดีแบบสวัสดีจ้าจูปิเตอร์ และก็ Mercury นะคะ Mercury เนี่ยก็เป็นเทพแห่งการสื่อสาร นะ ถึงแม้ว่านั้นเทพแห่งการสื่อสารจะเดินทางช้านิดนึงนะคะ และจูปิเตอร์ของดวงกำเนิดน้องเนี่ยก็ถอยหลังด้วย คือถอยหลังเจอถอยหลังคือช้าแบบ delay กันทั้งคู่นะคะ น้องอาจจะมีความคิดว่าฉันอยากลงมือทำอะไรบางอย่างที่เป็นการสื่อสารกับมวลชน คือน้องเนี่ยเหมือนเป็นคนที่แบบ มีความสนใจในด้าน การทำดี ให้กับ คนอื่นเนาะเหมือนกับเราอยากจะเผยแพร่ความรู้บางอย่างที่เรารู้ ทุกคนย่อมเป็น เอ็กซ์เพิร์ท ในบางเรื่องถูกไหมคะ แล้วน้องก็มีความคิดที่ว่า บางทีเราอาจจะอยากเขียนบล็อกเนาะ หรือว่าสร้างคอนเทนต์อะไรบางอย่างสั้นๆก็ได้นะคะ ให้กับ คนดูได้รู้จัก เรา แล้วก็ความสามารถของเราหรือผลิตภัณฑ์หรือว่า service ของเราเนี่ยค่ะ ลงมือทำในช่วง หลังวันที่ 3 คือเราอะเริ่มเขียนได้นะในเดือนพฤษภา เริ่มเขียน เริ่มทำตัดต่อ เริ่มวางแผน เริ่มสร้างสคริปต์อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ในช่วงเดือนพฤษภาเขาเรียกว่าช่วงลงมือกระทำ แต่เราจะโพสต์ได้เนี่ย เรารอพุธเดินตรงก่อนเนาะ ก่อนที่เราจะ launch อะไรออกไปนะคะ สมมติว่า launch โฆษณา ติดต่อลูกค้า product ใหม่ๆ ทุกอย่างนะคะ ทุกอย่างเลย ที่จะเป็นเรื่องของการสื่อสารเนี่ย รอคุณเทพ Mercury เขาเดินตรงก่อน ช่วงเขาถอยหลังเนี่ย มันจะไม่มีอะไรที่ สำเร็จเนื่องจากว่า Mercury ไม่อยู่ไง อ่ะ Mercury ไม่อยู่ ฉันทำเอกสารอะไรไป มันก็หายต่อมไปกับ กาลเวลานะคะ แต่ Mercury เนี่ย เขาจะเดินตรงในหลังวันที่ 3 มิถุนาเป็นต้นไปนี้น้องก็เตรียมคอนเทนต์ของน้องไว้พร้อมแล้ว หลังวันที่ 3 เนี่ยน้องก็โพสต์ได้เลยนะคะ ทำไมพี่อุ๋ยถึง เน้นเรื่องโพสต์จังๆที่พี่อุ๋ยก็ไม่รู้นะว่าเขาเป็นนักเขียนหรือว่านักสื่อสารหรือเปล่า แต่ว่าจริงๆแล้วมัน อ๋อ เพราะว่าเรือน10ของเขานะคะ อยู่ในราศีพฤษภ พฤษภเนี่ย เจ้าเรือนพฤษภคือ วีนัส แล้ววีนัสเนี่ยมันมาอยู่ในเรือนชะตาที่3นะคะ แปลว่า 10เนี่ยคือการที่ทุกคน การที่คนอาจจะรู้จักเราเป็นชื่อเสียงของเรา ที่ชื่อเสียงของเรามาอยู่ในเรือนชะตาที่3 แปลว่าคุณต้องสื่อสารค่ะ คุณต้องสื่อสารก่อนแล้วถึงจะได้รับ ชื่อเสียงเป็นที่รู้จักนะคะ ถ้าตอนนี้ยังไม่เป็นที่รู้จัก แล้วอยากเป็นที่รู้จัก อยากให้แบบ ไม่ใช่ตัวเองอยากเป็นที่รู้จักแบบในลักษณะเซเลบนะ แต่ว่าอยากให้ เผยแพร่ความรู้ของตัวเอง หรือว่า ทำอะไรเพื่อชาวโลกนี่ค่ะ เราจะต้องมาสื่อสารให้คนอื่นรู้ แล้วเราจะได้รับการตอบรับเป็นอย่างดี โอเคนะคะ ในวัน ใน progress chart นะคะ พี่อุ๋ยไปแอบเห็นว่ามี วีนัสอยู่ด้วยนะคะ ก็คือวีนัสเนี่ย ถ้าไม่ใช่เรื่องความรัก ถ้าน้องไม่ได้มีแฟนมีคู่ มันจะเรื่องเงิน วีนัสเนี่ยเขาจะมีเป็น ตัวแทนของสองอย่างนะคะ เงินกับความรัก ทีนี้น้องบอกว่าพี่คะหนูขอ2อย่างเลยได้ไหม ก็พี่ก็อยากให้เป็นอย่างนั้นนะคะ แต่ว่า <laughs> มัน แล้วแต่ว่าแล้วแต่บุญกรรมของแต่ละคนนะ ถ้าเงินมันมาพร้อมความรักก็ดีสิ พี่ก็ปรารถนาให้เป็นเช่นนั้นนะคะ แต่ถ้าดูทรงแล้วอ่ะความรักดูจะ ไม่ดูจะห่างไกลนะ มันก็คงจะเป็นเรื่องเงินแหละน้อง คนเราอะเนาะ มันก็ต้องมีดีสักอย่างแหละ ก็ ยังไงก็พี่อุ๋ย ขอให้ การเปลี่ยนแปลงครั้งนี้เป็นการนำอะไรใหม่ๆและสิ่งดีๆมาสู่ชีวิตนะคะ แล้วก็ขอขอบคุณมากเลยที่ติดต่อทักเข้ามา แล้วก็ แนะนำบอกว่าให้ทำเรื่องจันทรุปราคาให้หน่อยอะไรอย่างเงี้ย ก็คลิปนี้พี่อุ๋ยขอจบไว้เท่านี้นะคะ ยังไงก็ติดตามรับชมกันใหม่ในคลิป กันหน้านะคะ สวัสดีค่ะ